สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนวัฒน์ จันทสอน ชื่อเล่นชื่อบอส ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ที่โรงเรียนเบญจมาราชูทิศราชบุรี นอกเหนือจากการเรียนกิจกรรมยามว่างที่ผมชอบทำคือเล่นกีฬา ทั้งฟุตบอลและบาสเกตบอล และผมยังชอบเล่นกีตาร์รวมถึงอ่านหนังสือการ์ตูนออนไลน์ด้วยครับ สำหรับจุดแข็งของผมคือความสนใจอย่างแรงกล้าในด้านวิศวกรรม ผมชอบที่จะงัดแงะอุปกรณ์ไฟฟ้าเก่าๆภายในบ้าน เพื่อมาซ่อมแซม ซึ่งเหล่านี้ทำให้รู้สึกสนุกและท้าทายมาก เหตุผลที่อยากเข้าร่วมค่ายนี้คือผมต้องการหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวิศวกรรม และอยากทดสอบตัวเองว่าจริงๆแล้วผมชอบด้านนี้มาก พอที่จะเลือกเป็นเส้นทางในอนาคตได้หรือไม่ ผมเชื่อว่าการเข้าค่ายครั้งนี้จะมอบประสบการณ์ใหม่ๆที่มีค่ามาช่วยพัฒนาศักยภาพของผมให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ขอบคุณครับ